ณตอนนี้พอข่าวลักษณะแบบนี้มันออกมาใช่ไหมฮะประเด็นเรื่องนามสกุลประเด็นเรื่องความมีชื่อเสียงประเด็นเรื่องนามสกุลพ่อแม่ความใหญ่โตระบบอุปถัมภ์อะไรต่างๆนานาระบบอุปถัมภ์ไม่เกี่ยวเพราะอุปถัมภ์เป็นเรื่องของโครงสร้างมันก็ดูถูกตีอ่ะ
แต่ถ้านามสกุลดังเราพูดถึงความเป็นปัญหาโครงสร้างด้วยได้ปะ
ในแง่ของการที่ว่า
ก็
นามสกุลดังมันฝังอยู่ในปัญหาโครงสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาทางโครงสร้าง
ใช่แต่ที่ผมมองว่ามันเป็นปัญหาโครงสร้างอ่ะเพราะว่าผมเนี่ยไปฟังขออนุญาตเมนชั่นชื่อผมไปฟังรายการ Today ของคุณพลอยที่มีการสัมภาษณ์คุณโยไทยอาร์มฟอร์สกับ ตำรวจท่านหนึ่งชื่ออะไรนะครับพี่ซี่
พลตำรวจอะไรนะ
ซึ่งเชื่อไหมนี่คือความรู้สึกผมและนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ
อืม
หลังจากที่ผมฟังคุณโยอะเรื่องความถูกต้องไม่ถูกต้องระบบขั้นตอนที่มาอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่เนี่ยผมมีความคิดขึ้นมาอยู่ในประเด็นหนึ่งว่าเป็นไปได้จริงๆนะว่าคุณแคทอะงงจริงๆว่ากูผิดอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าภายในระบบนี้อะกูไม่ได้ทำอะไรผิดอะประเด็นอย่างที่บอกไปมันมีการตีความในเรื่องเกี่ยวกับระบบใช่ไหม
อืม
แล้วมันก็มีการตีความเรื่องขั้นตอนที่มันถูกต้องแล้วมันก็มีการตีความเรื่องความเหมาะสมไหมซึ่งเราไม่รู้ว่าตัวผู้ถูกให้ทำแบบเนี้ยอันนี้นี่ตีความแบบไร้เดียงสานะ
อันนี้ต้องดอกจันไว้ก่อนใช่ไหม
ดอกจันว่าตีความแบบไร้เดียงสา
<laughs> ตีความแบบไร้เดียงสานะฮะ
คือเราก็ไม่ได้รู้ว่าคนคนนี้เขารู้ตัวไหมว่าเจตนารมณ์ของการที่เขามาอยู่จุดนี้มันคืออะไรอ่ะหนึ่งก็คือการที่พ่อแม่เสียชีวิตแล้วก็ประเด็นเรื่องบุคลากรที่ขาดแคลน
ครับ อืม อืม อืม
แล้วเท่าที่ผมฟังวันนี้คนที่มาจากหลักสูตรนี้อ่ะแต่มาด้วยเงื่อนไขประเด็นบุคลากรที่ขาดแคลนในสายงานอ่ะไปเป็นถึงนายพลก็มีในขณะเดียวกันคนที่มาจากการเสียชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ที่ดำรงตำแหน่งแล้วมาในแขนงเนี้ยแล้วผ่านการอบรมเนี้ยแล้วไปถึงนายพลก็มีเช่นกันเพราะฉะนั้น2แขนงเนี้ยเติบโตได้หมดแต่ทีนี้ที่มามันคือว่าคนไหนในแขนงที่เติบโตได้บ้างแล้วปกติแล้วเนี่ยนะฮะเท่าที่ผมฟังมาเนี่ยบุคลากรที่ขาดแคลนเนี่ยแต่ก่อนน่ะคือหน่วยทางวิทยาศาสตร์กับแพทย์ปัจจุบันกลายมาเป็นที่ขาดแคลนคือ
อืม อืม ครับ อืม
IT และ IT ก็โดยรวมไปเรื่อง IT ทั้งหมดรวมถึงในแง่ของประชาสัมพันธ์ด้วย
อืม
คำถามก็คือว่าทำไมหมอกับวิทยาศาสตร์มันไม่ขาดแคลนแล้ววะมันดูขาดแคลนมากกว่าเยอะเลยนะ
มันน่าจะขาดแคลนมากกว่าไหม
มันน่าจะขาดแคลนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วมันดูฟังน่าจะขาดแคลนอยู่ในปัจจุบันด้วย
ดูจากเรื่องอื่นๆในบ้านเราด้วยนะครับคือเราก็ดูในเรื่องของระบบการศึกษาคุณภาพการศึกษาในบ้านเราตอนนี้การผลิตบุคลากรที่มีความสามารถในสายวิชาการต่างๆอ่ะโดยเฉพาะสายวิทยาศาสตร์หรือแม้กระทั่งการแพทย์อ่ะคือแม้กระทั่งแพทย์แบบแพทย์ตอนนี้ก็ยังพูดกันอยู่เลยว่าขาดแคลน
ใช่ครับ เออ เออ ใช่
ใช่ไหมครับแล้วใน part ของตำรวจเองอ่ะไม่ขาดหรอ
เออ ใช่แล้วณตอนนี้มันกลายเป็นนิเทศศาสตร์มันมาขาดแคลนกันตรงนิเทศศาสตร์เหรอครับ
คืองงจริงนะคุณผู้ชมแบบแล้วไอ้เรื่องขาดแคลนนิเทศศาสตร์เนี่ยอันนี้ก็ได้ยินมาตั้งแต่ของกองทัพบกแล้วนะครับ
เออ <laughs> ใช่
<laughs> เพราะว่าก็เห็นว่ามีบางคนก็เข้าไปใน
เออ
part ของการเรียนนิเทศศาสตร์มา
มันก็เลยทำให้แปลกใจและอีกประเด็นหนึ่งณตอนแรกที่มันมีต้นโพสต์มาจากหลายๆโพสต์ที่เป็นเพจใช่ไหมฮะ
อืม
ที่บอกว่าตัวเองเนี่ยจบปริญญาตรีแล้วก็มาเข้าแล้วก็อยากเติบโตไปในสายงานนี้แล้วก็อยากทำงานสายปราบปรามแต่ว่าไม่ได้เติบโตในหน้าที่เนื่องจากว่าสายปราบปรามไม่ค่อยสอบแล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งพอเราตั้งสโคปนี้ขึ้นมาและดูบริบทของความเป็นประเทศไทยอ่ะการไม่ตั้งสายปราบปรามขึ้นมาปราบปรามเราไม่ขาดเหรอ
อืม ยาเสพติดทุนจีนสีเทาทุนไทยสีเทาใช่ไหมฮะค้ามนุษย์คอร์รัปชันอะไรต่างๆเหล่านี้หรือแม้กระทั่งเนี่ยแหละจับคนทำรัฐประหารนะ
ว่าไป พูดไป แล้วทั้งหมดเนี้ยณตอนเนี้ยคนที่จะเติบโตในสายงานต้องการไปเป็นฝ่ายปราบปรามอ่ะเขาบอกเราว่าไม่ค่อยเปิดสอบไม่ค่อยเปิดสอบมันก็อาจจะตีความหมายได้ว่าก็ยังไม่ได้ต้องการตำแหน่งละแวกแถวๆนี้จริงเหรอแล้วไปขาดแคลนกันตรงนิเทศอย่างเงี้ยเหรอ
ขาดคน PR หรือว่าอะไรฮะผมไม่เข้าใจ
มันแปลกมากเลยนะครับ
ขาดคนดำเนินงานอีเวนต์อะไรเงี้ยเหรอฮะขาดคนดำเนินงานสัมมนาอะไรเงี้ยเหรอฮะ
<laughs> พิธีกรนะ
พิธีกรงานสัมมนางานแบบติดยศอะไรเงี้ยเหรอฮะหรือว่างงฮะ
ไม่รู้อ่ะ